ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง เปิดโพสต์สุดท้ายอิงดาวดุจดาริกาก่อนจมน้ำดับ เหมือนเป็นลางบอกคิดถึงบ้าน เปิดโพสต์สุดท้ายอิงดาวดุจดาริกาหลังจมน้ำเสียชีวิตกระทันหัน ทำทุกคนช็อกกลางดึกในสระงานเลี้ยงบ้านแฟนเพลงที่สนิทกัน เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าในวงการหมอลำเมื่อเพจ เฟซบุ๊ก หมอลำเสียงวิหคโพสต์ภาพ พร้อมข้อความไว้อาลัย ต่อการจากไปของอิงดาวดุจดาริกา หมอลำเสียงวิหค ระบุว่าขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของอิงดาวดุจดาริกา หมอลำเสียงวิหค เธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก นกพงศกรแฟนคลับได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันก่อนแอดมินเห็นเอื้อยอิงดาวลงจากฮ้าน เป็นสีไม่เมื่อยเลยเข้าไปช่วยพยุงก็เลยถามเอื้อยว่าไหวบ่เอื้อย เอื้อยลาวก็ว่าไหว แล้วเอื้อยลาวก็ถามกลับว่าฮู้บ่ว่าเฮ็ดไปเพราะอิหยัง คำตอบที่ได้จากเอื้อยเป็นคำตอบที่ประทับใจและทัชใจมากที่สุด คือ แฮชแท็ก เอื้อยเฮ็ดซุมื้อนี้เพื่ออ้ายนก เป็นคนที่คิดและทำเพื่อคนอื่นได้ขนาดนี้ดีใจมากๆ ที่มีคนแบบนี้ เอื้อยเคียงข้างพี่นกเสียใจมากๆที่วันนี้ วงต้องเสียบุคลากรดีๆ อีกคนไป สุดท้ายนี้ทีมงานแอดมินเพจ นกพงศกรแฟนคลับ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนางเอก สาวเสียงพริ้งพราว อิงดาวดาริกาอย่างสุดซึ้งด้วยค่ะ โดยทางบอสนุผู้จัดการวงหมอลำเสียงวิหค ได้ออกมาเผยสาเหตุการเสียชีวิตของอิงดาวว่า เธอจากไปด้วยสาเหตุตกน้ำในสระงานเลี้ยงเมื่อคืนที่บ้านของแฟนเพลงคนหนึ่งที่สนิทกันมาก สระมีความลึกสองเมตร ทราบว่าน้องว่ายน้ำไม่เป็น เหตุเกิดตอนดึก ทุกคนช็อก ช่วยกันไม่ทัน ตอนนี้ร่างของน้องอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดอุดรธานี ครอบครัวของน้องอิงดาวกำลังมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด จังหวัดเลย ทั้งนี้ก่อนหน้านี้อิงดาวดุจดาริกาจะจมน้ำ เธอได้ออกมาโพสต์ข้อความคิดถึง คิดถึงบอกคิดถึงบ้าน โดยระบุว่า คิดถึงบ้านที่เมืองเลยมากมาย นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ภาพขณะทำการแสดงบนเวที พร้อมแคปชั่นว่า ดาราคืนเดียว ขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก ซึ่งหลังจากแฟนๆของเธอทราบข่าว ก็ได้มาโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยล้นหลาม ขอบคุณทีนิวค่ะ